สบายดีออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศบ้านแม่มอน อืมอากาศครึ้มครึ้มคือฝนสิตก วันนี้ก็มาร้านเสริมสวย มาทำเล็บเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเสริมสวยทำเล็บนี่เพิ่นเอาน้ำมาให้แช่มือแช่เท้า ร้านอยู่ในบ้านนี่แหละบ้านตัวเองนี่แหละ ผู้ใดอยากมามาเด้อ ทำสวยทำงามทำเล็บทำผมทำทุกอย่างแต่งหน้า แต่งหน้านวดหน้า แต่งหน้าออกงานแต่งหน้างานดองเพิ่นเฮ็ดได้เบิดอยู่นี่ งามเฮ็ดเล็บก็ราคาธรรมดาบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ ถึกๆเฮ็ดเล็บก็บ่ฮอดร้อยบาทดอก <laughs> มาบ้านแม่มอน มายามเด้อแม่มอนสิพามาเด้อ นี่ก็แม่เฒ่านี่เพิ่นนั่งอยู่นี่สบายดีพี่น้องแน่แม่
สบายดีเว้ยฮะ
แม่เฒ่าเจ้า แม่ของเจ้าของร้านนี่แหละ
อืม
อยู่นี่แหละ ก็นั่งเข้าห้านนั่นนี่มุงร้านนี่แหละแล้วก็ได้เขี้ยวหมาก
มาหมู่หลังแล้วเพื่อมา
เขี้ยวหมากบ่ได้ไปทางใดเฒ่าเลยเนาะสิจะได้เฒ่าโพเพิ่นใจอยู่เฮือน ไปไปไสคั่นน่ะกะ
มาให้ มาให้มาออกกันมา
แม่ออกแต่เฮือนน่ะเนาะ <laughs> อยู่อะไรจังได <laughs> นะโอเคพี่น้องจะหน่อยแม่มอนเฮ็ดเล็บให้เบิ่ง นี่พี่น้องสีทาเล็บงามบ่นี่ นี่แม่มอนสิมาเฮ็ดเล็บ นั่นคนงาม <laughs> เจ้าของร้าน <laughs> ลูกหลานตัวเองในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยากสวยแล้วก็มาทำ เพราะว่าทำเล็บเอาเฮงเด้อมื้อนี้เพราะว่าถือเลข สิบบาทพี่น้อง <laughs>
นี่แหละงานทำมา
ศูนย์หก ห้าพันกีบ ห้าพันกีบก็ได้สี่แสนห้าเงินกีบเด้อ เฮ็ดเล็บก็เลยอยากสวยมื้อนี้ดีใจถือเลข
อืม
ก็เลยมาเฮ็ดเล็บ
จะสมควรคะ
อืมเฮ็ดเสริมสวยซะ เดี๋ยวมันจะถ่ายเป็นนี้พอ รักสวยรักงาม เล็บก็หักหมดเลยเด้ยังแต่เบื้องนี้ จีก คันเราบ่ตัดให้สั้นแล้วมันยาวแล้วมันจีก มันยาวส่ำหนึ่งแล้วตัดออก
ตัดออกบ่สั้นจัง
เออเขาตัดเดี๋ยวนี้
คือว่าเลยจะบ่ยาวเนาะ
เขาตัดออกมันยาวส่ำหนึ่งแล้วเขาตัดออก
อ๋อ
ยาวหลายก็บ่คักนะ
อาบน้ำก่อนมันค่อยห้อง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ ฮ้อนอีหลีเอ้า
เอาเฮ็ดออก
อยากไปหาเห็ดก็ย้านบ่ได้เพราะว่าย้านคนหาหมดเลย อยากไปอยู่เดะอยากเข้าเล้าแถวนี้ เห็ดเผอะเห็ดเห็ดเห็ดอยู่ค่ะ เห็ดขมหั้นนะ เฮ็ดผมค่ะ อืม ดนแล้วบ่ได้มาหาสร้าง มีแต่นางอันตุ้ยเฮ็ดให้ มันบ่ว่างแล้วมันไปเฮ็ดนาแล้ว
อืม
บ่มีเวลาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ ไปเฮ็ดนา รักสวยรักงาม มาเด้อผู้ใดสิมาทำเล็บ มายามแม่มอนเด้อแม่มอนสิพามาทำเล็บตัวร้านนางแก้วเด้อพี่น้องเด้อ เสริมทุกอย่างแต่งหน้าเจ้าสาวออกงานสระไดรีด ลอนยืดเห็ดผมอบ ไอ้น้ำ ยืดเคราติน สปาผม นวดหน้าคัดหน้า ตัดผมเพศชายหญิง แม่นบ่
แม่น
ตัดผมเพศสั้น ตัดเล็บทาเล็บ แหง่หู <laughs> ได้ทุกอย่างเฮ็ดเบิดทุกอย่างเด้อพี่น้อง
ได้ทุกอย่าง
<laughs> ขอแต่เงินน่ะ เงินเสียอย่างทำได้ทุกอย่าง คนเฮาอยู่นำเงินคุมื้อนี้ เบิ่งเงินเอ้ยดบเลยก็ ตัดเรียบร้อย ตัดหางเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เรียบร้อยงามสะอาดแล้ว อันนี้ก็มาทางนี้ เรื่องนี้ งาม มาพี่น้อง ทาสีเขียวเด้อ เขาว่าเขียวเรียกทรัพย์ เพราะว่าถือเลขเด้หมื้อนี้ ถือเลขก็เลยทาสีเขียวเรียกทรัพย์ เดี๋ยววันพุธถืออีก <laughs> วันพุธเอาอีก เอาก็สิบบาทห้าพันกีบแม่มอนซื้อนะบ่เกินห้าพันกีบสิบพันกีบบ่ซื้อเลขนะ ซื้อพอได้พังเพราะมันม่วน พอได้พังนำหมู่ว่าเลขออกยัง เมื่อคืนนี้นางมนต์ได้โทรมา อีแม่เขาถึกเลขเพิ่นว่า
อืม
นางมนต์เพิ่นก็ถึกเด้ ฮะ แม่ยังบ่ฮู้ได้ว่าเลขออกหยัง ออกหยังล่ะ ศูนย์หก แม่นบ่วะ ศูนย์หก
แม่ก็ถือคือกันสิ
เฮาถึกสามพันเพิ่นว่า
อืม
นางมนต์ถึกสามพันกีบ ก็ซื้อน้ำนางสนางนี่แหละโทรซื้ออยู่พี่แหละ ซื้อ
เลขสองโตบะ
เลขสองโตถึกสามพันกีบนางมนต์นะ
อืม
เออก็สั่นแม่ก็ถือห้าพันกีบว่ะแม่ก็ซื้อว่ะ
สองโตเหมือนกัน
ศูนย์หกสองโตเออ ยังบ่ทันได้ดอกเงินเลขพี่น้องพวกตอนบ่ายๆพวกจังสิได้
คนถึกหลาย
คนถือกหลายเลขศูนย์หกนี่คนถือกหลายในบ้านนี่ บ่ายๆพุ่นแหละจังสิได้ สิได้ ได้ก็สิโอนให้นางมนต์เพิ่นเพิ่นก็เหลือหักค่าเลขก็บ่หลายดอก เพิ่นซื้อบ่หลายเด้เพิ่นซื้อมา สามแสน สามแสนก็สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทเพิ่นซื้อเลขมาสามร้อยกว่าบาท ถือล้านแปด สามพันกีบก็ได้ล้านแปดสิบพันกีบเด้อพี่น้อง เลขลาวเพราะว่าสิบพันได้เก้าแสน สามพันก็ได้ล้านแปด เพิ่นก็เหลือหักก็เหลืออยู่ล้านล้านห้าแสนเงินนางมน ถือว่าเฮง
อืม
อืม ข่อยก็ยาดอกถือสำนั่นก็ดีใจข่อย ใครว่าบ่ได้ถือ อืม อืมงามบ่พี่น้องสีเหลืองสับ
อืม
เขียวไปเลยวันนี้อืม
เคี้ยวเหนียวสับ
ลำเดียวหรอบ้า
จะทาเงาให้
เออ
แม่
เรื่องนี้บัดนี้ เรื่องนี้นี่ยาวสำนี่พอดียาวสำนี่
อืม
ยาวหลายก็บ่คัก สำนี่พอดี อ่า
ถ้าทับได้ถ้าทับอีกรอบหนึ่ง
อืม ถ้าเผ็ดเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ อ่ามา
ใส่เพชรมันจะสีสดใส สีน้ำเงินออกน้ำเงินเขียวออกน้ำเงิน งาม อืม อ่า
อ้าว ถือยัง พี่ถือยังเจ้า
จะ จักจะถึงยัง คือบริสูนยังวะ
อืมครับใช่พี่เอง
นะยาทับไปเลย
อืม
งามบ่พี่น้องงามบ่เล็บแม่หมอน
อืม อันนี้ค่อย
งามบ่งามบ่อืม
หมักเงา
เงา งามเงา ลักไหลเสียงรถเด้อพี่น้องเฮือนแคมทาง ล้านริมทาง
โอ้ เจออะไร อืมจะไปเฮ็ดหยังบ่
ฮะ
จะไปเฮ็ดหยังกิน
เอาคือว่า
สงสัยจะเต็งแพบ่จ๊ะแม่นบ่
คือข้อยแปะไว้ซื่อๆอ้ามันถลอกออกเนาะนี่เด้ตัวนี้
สงสัยเต็งแพจะไปเต็งผ้า
เอ อ มันซูน
อ๋อ
บัดนี้ก็มาทำเท้า ตัดหนัง คันเราได้เฮ็ดก็มีแรงนะเล็บนะคือว่าเบาว่องว่องเนาะคันเราได้เฮ็ดนะ บ่ได้เฮ็ดได้จักว่าใดมันใจก็คือว่า บ่คักโลดนะคันเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังใน เออในตีนเรานี่ คันได้เฮ็ดแล้วก็เบาว่องว่องงามบ่พี่น้องนี่แล้วเด้อเด้อนี่ เขียวเรียกทรัพย์แล้วแล้ว อืม งามบ่นี่ แม่แม่มอน เขียวเรียกทรัพย์ ทำเล็บตีน ตัวนี้แล้วเรียบร้อยตัวนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่ทาทาสี สีตีนเนี่ยเขาจะเอาสีหยังน้อ มันจะงาม ถูกหรือแพงก็เอาแดงไปก่อนสีตีนนี่ ตีนนี่ต้องให้สดใส แดงเลยเว้ย
อันนี้เจ้ายังตัดคาไว้นี่
อืม
อยู่ตีนี่ตัดคาหมดเลยนี่
ว่า
แถวเจนี่
เออตัดขามันเขาบ่เอาออกให้ให้เห็นบ่ฮะไปเฮ็ดน้ำเวียดมื้อน่ะอ้าโต
เออเห็นบ่เห็นบ่ฮะ เห็นบ่ฮะ
เอาออกโลดเด้อเออเออ
แต่อันนี้ก็ออกบางใหญ่ดิออกบางใหญ่
เออ เวียดมันเฮ็ด
เขาเห็นแล้วอยากออก
เวียดมันเฮ็ดให้ขี้โลภอีหลีนะมื้อนั้นน่ะไปเฮ็ดน้ำเวียดนั่น
เห็นแล้วอยากเอาออกเขาตัดคาหมด
ค่ำเด้มื้อน่ะไปเฮ็ดน้ำเพิ่น
อืม
แล้วก็เลยพาวนี่หั้นแหละ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกหมดมือหมดเว้นมันก็ฮะโหดว่าฝนตก รักไรแต่เสียงรถเด้อ โหด อืม อืมนั่นแหละอันเวียดมันเฮ็ดให้ข่อยแล้วมันเอาตอมันเมียนให้ข่อยมันเฮ็ดบ่คักเลยเวียดนี่แล้วเขาบ่อยากเฮ็ดนำมันโอ้ย มันเฮ็ดขี้โลก
อืม
อืม มันเอาตอเมียนเออ เก็บ เล็บถ้าเราออกมันก็มีแฮงมันก็เบา อืม นี่บ่ฮะ
หมดเด้อ
อืม
เพราะมันมีค่ะนี่
เอาออกโลด อ่ะลงสีบัดนี้ จะถูกหรือแพงก็เอาแดงไปก่อนเด้อ อืม
แดงอ่ำๆ
อืมแดงอ่ำๆแดงสดใสแดงพอดีแดงอันเอิ้นแดง แดงมะหวดสุกเนาะ
แม่แม่น
สีมะหวดสุกอันนี้ บ่แม่นแดงเลือดนกเด้อ
เลี้ยงเด้อนกนะเลี้ยงแจ่จ้านะ
แดงเลือดนกคันแดงเจ้าสาวอันนั้นนะ
อืม
นี่เจ้าสาวอันนั้น อันนี้แดงมาหวดสุกอันนี้
ครั้งนั้น ขูดส้นตีนน้ำเลยสี่สิบห้าสิบแล้วแต่
อืม
มาขูดหนังแข็งอะนะ
เงาพี่น้อง ทั้งตีนทั้งมือสามสิบพันกีบเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงเด้อ
อืมอย่างเดียวละซาว
อืม
บ่แพงบ่พัง
หกสิบบาทซะฮะไหลเงินเต็มซะ บ่ได้เงินเต็มได้เงินรุดอยู่นะคันไหลเงินเต็มก็บ่ฮอด บ่ฮอดอันบ่ฮอดหกสิบบาทซ้ำ
โอเค
งามบ
แล้วแล้ว
่ งามบ่พี่น้องเรียบร้อยแล้วเด้อบาทนี่ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังมาเสริมสวยนะพี่น้อง ผู้ใดอันอยากมาทาเล็บมาทำเสริมสวยเดี๋ยวมายามแม่หมอนเด้ออืม
อืมมาเด้อไผอันมาเฮ็ดดอกเฮ็ดเล็บมาเด้อห้านนางแก้วเสริมสวยเด้อ
อืม <laughs> อ่านอยู่บ้านนี่แหละน้องแก้วคนงามเอา
เอออยู่ห้านนี่แหละ ราคาน่ะหักกันเองเด้
อืมราคากันเองถึกๆอืม
อ มาบ่ถูกไปบ่ถูกกะถามแม่หมอนได้เด้อ
<laughs> อ่าโอเคบาย
เออบ๊ายบาย
<laughs>